ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ
私は。
赤ん坊、オタゲ打ってるぞ。乳児とは思えない綺麗だ。
うちの子、キャ
เย่ซึ่งคลิปนี้ก็ยังไม่ใช่ฟีเซอร์อีกเหมือนเดิมนะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นน้องกุระเนาะ ต้องเรียกง่ายๆว่าคลิปนี้เป็นผลประกอบการจากคลิปที่เราลงไปตอนที่เป็นคลิป EP 3 ในการสุ่มหาน้องกุระนะ ซึ่งอย่างที่เห็นเนาะในคลิปเราไม่ได้นะ แต่ว่าเรามาสุ่มหลังไมค์ได้เว้ย แล้วปัญหาคืออะไรรู้ไหม ปัญหาคือเราได้มันมามากกว่า1ตัวไง นี่ เราได้ถึง2ตัวเว้ย ไปสุ่มหลังไมค์ใช้งบไม่ถึงแสนด้วยนะ แม่งได้ คือสุ่มในคลิปแม่ง500,000ไม่ออกนะ ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกไปเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูน้องกุระนะ หลังจากที่เราบ่นไปเยอะแล้ว ก็นั่นแหละนะ สำหรับเจ้ากุระเนาะ มันเป็นตัวละครระดับ Secret นะ ซึ่ง ในเกมก็ชื่อว่ากุระเลยนะ ไม่มีการหลบลิขสิทธิ์อะไรทั้งนั้นนะ ซึ่ง stat น้องกุระที่เรามีเนาะก็คือเลเวลอยู่ที่ 30 เนาะ แล้วก็ค่า Modify เนี่ยอยู่ที่ 115 115 และก็ 94 นะ stat ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็พี่แกมี Category Leader เนี่ยเป็นบวก damage 80% เนาะ แล้วก็บวกระยะอีก 10% นะ ซึ่งน้องกุระเนี่ยมี Cosmetic หรือว่า Blessing เนาะ ก็คือเป็นแบบนี้ พอเราใส่พี่แกก็จะถือหอกเนาะ แล้วก็ใส่เป็นไอหัวเนี่ย หัวฉลามเนี่ยเหมือนโมเดลนะ แล้วก็มีหางเหมือนกันเต๊ะเนาะ แต่แล้วก็มีเป็นเหมือน อะไรก็ไม่รู้อะ ปลาวาฬเหรอ <laughs> ปลาวาฬใส่หมวกเนาะ เกาะอยู่ที่ไหล่เรานะ ประมาณนั้นเนาะสำหรับ Blessing นะ แล้วก็การที่จะได้น้องแกมานะ ก็อย่างในคลิปที่เคยทำไปนะ ก็คือการมาสุ่ม กาชาซัมเมอร์เนาะ เป็นตัวรับนะระดับ เขาเรียกว่าระดับ 0.78% นะ ออกค่อนข้างยากนะ สำหรับคนที่จะหานะ แนะนำเนาะให้หางบไว้สักล้านหนึ่งนะ นั่นแหละ เกริ่นประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยแล้วกันเนาะ ว่าสำหรับร่างแรกของเจ้ากุระเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก่อนที่จะไป อีโวกันนะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะ ว่าสำหรับเจ้ากุระร่างแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ากูไม่เคยดู VTuber คนนี้มาก่อนนะ ใช่ ซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก VTuber นั่นเองนะ ก็โอเคนะ สำหรับโมเดลของพี่แกก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะคล้ายๆกับBlessing ของที่เราใส่เนี่ยแหละ นะ ก็คืออย่างที่กูบอกไปนะว่ากูไม่เคยดูกุระนะ ก็นั่นแหละ โมเดลเจ๊แกก็คงเป็นประมาณนี้แหละมั้งสำหรับเจ้ากุระนะ โมเดลก็ถือว่าน่ารักดีนะ เรื่องหน้าตาเนี่ยค่อนข้างน่ารักอยู่นะ โอ้โหคมชัดนะเนี่ยเพิ่งเห็นว่าโคตรชัดเลยนะ โมเดลก็น่ารักดีนะสำหรับน้องกุระเนาะ ก็ประมาณนี้ละกันน้องแต่งเป็นชุดฉลามนะ น่ารักดีน่ารักดี ก็โอเคนะสำหรับค่าวาของเจ้ากุระเนาะอยู่ที่ 40 นะก็เดี๋ยววางกันเลย ปุ๊บ มา ก็สำหรับ damage ต้นของเจ้ากุระเนาะก็อยู่ที่ 5,841 เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 75 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 5 วินะ วางขั้นแรกตีเป็น circle ค่อนข้างเล็กนะแล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวเนาะไม่มี passive ติดตัวนะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราลองมาดู ท่าพี่กันหน่อยละกันเนาะเป็นยังไงนะ ก็เหมือนจะเป็นการควงหอกเนาะ ปุ๊บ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 แล้วก็เสกเป็นบ่อน้ำขึ้นมานะเพิ่งสังเกตนะว่าหางแกแข็งเป็นหินเลยนะถ้าสมมติว่าหางขยับนิดนึงเนาะแม่งก็น่าจะเท่นะ ก็นั่นแหละท่าแรกก็เป็นประมาณนี้เนาะควงหอกนะแล้วก็เสกเป็นบ่อน้ำขึ้นมานะเดี๋ยวดูใหม่ดิ เด็ดเปลี่ยงก็จะมีบ่อน้ำโผล่ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวดูอีกที เด็ด เปลี่ยงมีบ่อน้ำโผล่ขึ้นมาประมาณนั้นท่าแรกนะก็เดี๋ยวอัพเลยแล้วกันปุ๊บปุ๊บโอเคขั้นต่อไปนะชื่อท่าว่ากุระ Dance AOE นะก็จะเพิ่ม damage เป็น 13,138 เนาะแล้วก็เพิ่มระยะอีก 2 นะแล้วก็เพิ่ม SPA อีก 3 เนาะก็จะตีเป็น 8 วินะแล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 3,760 เนาะก็แดบเลยกันนะ ปึ๊บ โอเคตีเป็น Full AOE นะ ไหนดูท่าสิ ปึ๊บ โอ้โห ตึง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  เปี้ยง ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนจะเสกเวทีขึ้นมาเนาะ แล้วพี่แกก็จะควงหอกเนาะแล้วก็กระทืบแล้วก็จะมีฟองสบู่โผล่ขึ้นมาจากเวทีพี่แกนะเอ้ยเท่อยู่นะตึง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  ตั้มเปียง เฮ้ยเท่ว่ะเท่เท่เท่ดีเท่ดี ฟึบตึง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  เปียงประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวต่อเลยแล้วกันเนาะท่านี้เท่อยู่เท่อยู่แล้วแม่งกว้างด้วยนะ ฟองสบู่ถ้าอาจจะไม่กว้างนะแต่วงแม่งกว้างมากนะเดี๋ยวอัพไปแล้วกันปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคอัพตันละก็พออัพตันเนาะก็จะมีเป็นปลาโลมาเอ้ยไม่ใช่ดิปลาวาฬมั้งโผล่มานะคล้ายๆกับพิงกี้นั่นเองนะซึ่งไอ้เจ้าโลมาตัวเนี้ยเอ้ยปลาวาฬดิถ้าปลาวาฬตัวเนี้ยก็จะเป็นที่อยู่บนไหล่แล้วนะคือกูก็ไม่รู้นะว่ามันคือปลาอะไรนะถ้ากูบอกผิดก็ต้องขออภัยจริงๆนะประมาณนั้น มาเดี๋ยวดู damage ของกุระเลยแล้วกันเนาะซึ่งเจ้ากุระเนี่ย damage อัพตันยังไม่ buff เนาะอยู่ที่ 102,191 เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 82 นะแล้วก็ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 8 วินะแล้วก็พออัพตันเนาะตีพื้นอย่างเดียวนะแล้วก็ไม่มี passive ติดตัวเนาะแล้วก็ตีเป็นแบบ Full AOE นะแล้วก็จะเสกเป็นเจ้าตัวนี้ออกมาด้วยนะซึ่งทำ damage อยู่ที่ 104,276 เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 110 แล้วก็ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 5 วินะ มาเดี๋ยวเราลองมา buff กันเลยแล้วกันเนาะ Buff เมอรินแล้วก็ buff น้องไอ เปียง มา ก็พอ buff แล้วเนาะ damage อยู่ที่ 229,930 เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 99 นะ ส่วน SPA อยู่ที่เท่าเดิมเนาะ ไอ้นี่ก็เท่าเดิมนะไม่เกี่ยวกับ buff เนาะนั่นแหละประมาณนี้นะสำหรับเจ้ากุระร่างแรกนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะว่าเราอีโวขึ้นมาแล้วเนี่ยพี่แกจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันละกันเนาะว่าหลังจากที่เราอีโวเจ้ากุระขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งพี่แกมี Blessing เหมือนเดิมเนาะแต่ว่า Blessing ก็เป็นเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวเราดูโมเดลกันเลยละกันเนาะก็โอเคนะสำหรับโมเดลของพี่แกก็เป็นประมาณนี้เนาะก็คล้ายๆเดิมแหละแต่ว่าพอ evo ขึ้นมาแล้วพี่แกจะถอด hood เนาะ เห็นไหมพี่แกจะพับ hood ลงมานิดนึงเนาะแล้วก็จะให้เห็นผม ข้างหน้าพี่แกเนาะแล้วก็มีหูแมวนะซึ่งกูก็ไม่เข้าใจนะว่ามึงแต่งเป็นฉลามนะแล้วมึงทำไมถึงมีหูแมวนะ นะแล้วก็เหมือนเป็นการรวบผมเนาะมาทางนี้นะกูรู้สึกว่าคนทำโมเดลนี้แม่งเท่นะหมายถึงว่าโมเดลมันก็น่ารักดีนะหมายถึงคนทำแบบว่าทำได้น่ารักดีนะประมาณนั้นแต่เสียดายที่หางมันแข็งไปหน่อยนะ แต่โดยรวมโมเดลสวยนะแล้วก็มีเป็นแบบออร่าเป็นควันแล้วก็มีเหมือนเป็นน้ำอะไรไม่รู้นะประมาณนั้นเนาะก็นั่นแหละคล้ายๆเดิมแหละแค่เอา hood ออกแล้วก็มีหูแมวนะประมาณนั้นก็เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์กันเลยแล้วกันเนาะก็โอเคนะสำหรับค่าวางขั้นต้นของน้องกุระที่ EVO มาแล้วก็อยู่ที่ 1,296 เนาะเดี๋ยววางกันเลยแล้วกันปุ๊บ วงแม่งอย่างกว้างนะ ก็ damage ต้นของพี่แกเนาะก็อยู่ที่ 7,510 เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 79 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 5 วินะวางขั้นแรกเนาะตีเป็น circle เท่าเดิมเลยนะเล็กๆนะแล้วก็มี passive ติดตัวเป็น slow นะแล้วก็ตีพื้นเหมือนเดิมนะ ก็สำหรับการ EVO ขึ้นมาแล้วเนี่ยมี Category Leader ใหม่เนาะเป็นบวก damage 80% นะแล้วก็บวกระยะอีก 15% นะแล้วก็บวก cost อีก 10% นะก็คือจะอัพแพงขึ้น 10% นั่นเองนะซึ่งค่อนข้างแย่นะ แต่กูรักมันอัพไม่แพงหรอกนะตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูท่ากันแล้วกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็น่าจะเหมือนเดิมปะ ปุ๊บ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  นั่นแหละก็เป็นการควงหอกเนาะแล้วก็ เสกบ่อน้ำขึ้นมานะแต่มีความพิเศษคือมี slow นั่นเองนี่เห็นปะเห็นได้ชัดเลยรูปหอยทากบนหัวมอนเนี่ยก็จะทำให้มอนเดินช้าลงนะก็เหมือนหนวดดำนั่นแหละ ก็เดี๋ยวอัพเลยแล้วกันเนาะปุ๊บปุ๊บ ขั้นต่อไปก็เป็นกูระ dance ก็ท่าเดิมนะ เราขอไม่เจาะลึกแล้วกันเพราะมันท่าเหมือนเดิมนะ ใช่ไหมท่าเดิมปะปุ๊บเสกเวที แล้วก็เต้น ปุ๊บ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  ตึงโอเคประมาณนั้น เหมือนเดิมนะปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ อ้อไม่มีท่าใหม่เนาะแต่ว่าคราวนี้เสกเป็น ไอปลาตัวเนี้ยมา2ตัวนะประมาณนั้น ก็เอาง่ายๆนะก็คือโมเดลเหมือนโมเดลอ่ะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะแล้วก็ท่าคล้ายๆเดิมเนาะแค่เพิ่มเป็น passive slow ขึ้นมานะแล้วก็เพิ่มเป็นไอปลาตัวเนี้ย2ตัวนะ ซึ่ง damage อัพตันของเจ้ากุระร่างนี้ก็อยู่ที่ 146,614 เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่108นะแล้วก็ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่8วินะอันนี้คือ damage ที่ยังไม่ buff นะแล้วก็พออัพตันเนาะตีเป็นแบบ Full AOE นะแล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวเนาะแล้วก็มี passive ติดตัวเป็น slow นั่นเองนะก็เดี๋ยวเรามาลอง buff กันเลยละกันเนาะ ปุ๊บ buff เมอริน แล้วก็ buff น้องไอปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตึม ก็ damage จะอยู่ที่ 329,882 เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่108นะ เอ๊ะระยะต้องเพิ่มขึ้นดิ เอ้ามันคลิกตรงไหนเนี่ย ระยะอยู่ที่131นะแล้วก็นั่นแหละประมาณนั้นสำหรับ damage ที่ buff แล้วนะก็นั่นแหละสำหรับเจ้ากุระ EVO เนาะก็อย่างที่บอกไปนะโมเดลเปลี่ยนไปนิดหน่อยท่าเหมือนเดิมแค่เพิ่มไอปลามา2ตัวแล้วก็มี slow นะถือว่าค่อนข้างเก่งเนาะ ก็เก่งแหละสำหรับตัวรับนะ ระยะแม่งค่อนข้างกว้างนะพอบวก buff เมอรินนะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้ากุระนะก็ลืมบอกไปนะว่าปลาตี damage เท่าเดิมเลยนะ ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันนะสำหรับเจ้ากุระที่ EVO แล้วนะค่อนข้างเจ๋งอยู่นะ โอ้ยเวทีบังก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าน้องกุระนะก็อย่างที่บอกไปเนาะคือ มันก็ดีแหละมันติดแค่ว่าแอนิเมชันมันไม่เปลี่ยนนะก็อย่างว่าแหละเจ๊กลายเป็น VTuber เนาะ VTuber มันคงไม่มีท่าโจมตีอะไรมากมายขนาดนั้นมั้งนะอย่างที่บอกแล้วกูก็ไม่เคยดูด้วยนะก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับความคุ้มค่า แค่น่ารักก็พอแล้วล่ะ เสียงเป็นไรเนี่ยก็นั่นแหละนะประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้ากุระนะก็ไว้เจอคลิปหน้าละกันนะว่าจะเป็นอะไรนะก็คลิปนี้ไปละ Bright